เป็นความสุขของคนเลี้ยงวัว ความสุขของวัวก็คือความสุขของคนเลี้ยง เห็นวัวกินฟางดีอย่างนี้ครับ กินฟางกินคำใหญ่ๆเคี้ยวอร่อยอย่างนี้ก็น้ำลายไหล คนเลี้ยงก็มีความสุข เลี้ยงง่ายๆ ช่วงฤดูแล้งของคอกไม้สักฟาร์ม ซึ่งจะเน้นฟางเป็นหลักเลย เน้นฟางเป็นหลัก แล้วก็ใช้น้ำหมักหยวกกล้วยผสมกับน้ำตาลปรุงรสด้วยเกลือสักหน่อยครับ อย่างถังนี้ก็ใช้ประมาณสัก 1-2 ถ้วย ให้มีรสเค็มนิดๆครับ อร่อย ราดให้ดีแล้วก็โรยรำครับ นี่แหละคือของโปรดของน้องๆในคอกในฟาร์ม กินคำใหญ่กินดีอย่างนี้เลยครับดูความสมบูรณ์ครับ แต่ละตัว ดูความสมบูรณ์ เป็นวัวลูกผสมบราหมันเฟรมใหญ่ครับตัวนี้ เฟรมใหญ่สูง สมบูรณ์น่ารักทุกตัว ราคาวัวไม่ดีแต่ก็รักและเลี้ยงดีเหมือนเดิม คอกไม้สักฟาร์ม